ผมชื่อคุณครูสุทธิพงษ์ ฉิมเนตรนะครับ เป็นครูประจำสาขาคอมพิวเตอร์ครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีพังโคนพณิชยการครับ รู้สึกดีใจมากเลยนะครับผมที่มี AI สัญชาติไทยเลยนะครับ ที่รวมบริการ AI ครบวงจรมาก ถือว่ามาปฏิวัติวงการการศึกษาไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีคุณประโยชน์หลากหลายมาก จากฟีเจอร์กว่า 20 รายการที่ผมได้ศึกษามานะครับ แล้วก็ได้เข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับผม ของการเขียนแผนการสอนในแต่ละวิชาในการทำเนี่ยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานนิดนึง แต่ว่าถ้าได้มี AI เข้ามาช่วยเนี่ยเรียกว่าเป็นการกรองข้อมูลนะครับ ก็จะทำให้เวลาในการทำงานเนี่ยเร็วขึ้น ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี สมัยก่อนเราก็จะมีการบอกว่าให้เด็กเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการ search หาข้อมูล ในยุคนี้มันก็จะเปลี่ยนไป นอกจากการใช้อินเทอร์เน็ตในการ search หาข้อมูลเนี่ยเรามีตัว generative AI มา ผมว่าข้อมูลที่ได้จาก generative AI นะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างแม่นยำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานขอให้แค่ว่านักเรียนเนี่ยเวลานำไปใช้งานเนี่ยช่วยกรองข้อมูลนิดนึงเอง เราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากขึ้น เอามาใช้งานหรือว่าตอบโจทย์ได้นะครับ ครับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีมากเลย ต้องบอกว่าหาโครงการแบบนี้ยากมาก ผมก็ยิ่งรู้สึกยินดีเลยนะครับ อยากให้เด็กๆได้มีโอกาสในการไปฝึกงานจริงๆ กับเทรนด์เทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะสาขาที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เทคโนโลยี อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆด้วย นอกจากเป็นเทรนด์สมัยใหม่แล้ว เราก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น ผมเชื่อว่าองค์ความรู้ต่างๆที่ทาง BIGBOT เนี่ยจัดฝึกงานเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ที่นำไปใช้ได้จริง แล้วก็นำไปใช้ได้ตลอดด้วยในอนาคตยิ่งก้าวหน้าไปเท่าไหร่ นับปีไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เทคโนโลยีก็จะยิ่งไปไกลมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ครับ